gerrard ขอให้ saurez ไม่ย้ายไปอาร์เซนอล หลุยส์ saurez อดีตกองหน้าทีมชาติ uruguay ได้เปิดเผยความหลังของเขาในการเป็นผู้เล่นของสโมสรลิเวอร์พูลผ่านสื่อชั้นนำอย่างดิทัสไลน์ตอนนี้ผมออกจาก ajax ผมได้รับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลและสเปอร์มันวางอยู่บนโต๊ะของผมและผมแทบไม่ต้องคิดเรื่องนี้เลยผมเลือกลิเวอร์พูลในทันทีเพราะผมเป็นแฟนตัวยงของ stevengerrard และเฟอร์นันโด ตอเรสแต่อย่างที่คุณรู้มันค่อนข้างน่าเสียดายที่ผมไม่สามารถเล่นร่วมกับตอเรสได้มันคงจะเป็นความฝันของผมเลยที่ได้เล่นกับเขาผมเคยเล่นเกม PlayStation โดยใช้ตอเรสอยู่ในทีมเสมอในปี 2012 ผมได้เห็นลิเวอร์พูลไม่เซ็นสัญญากับนักเตะใดๆเลยนักเตะหลายคนเซ็นสัญญากับทีมอื่นเพื่อเล่น uefa championsleague แต่ผมไม่ลังเลเลยผมอยากไปยูเวนตุสซึ่งพวกเขาสนใจในตัวผมในตอนนั้นแต่เป็นโค้ชอย่างเบรนแดน โรเจอร์ที่เข้ามาและโน้มน้าวให้ผมอยู่ต่อจากนั้นในปี 2013 ผมต้องการย้ายทีมอีกครั้งเพื่อไปอยู่กับอาร์เซนอลเพราะว่าพวกเขาได้ไปเล่น UCL ทุกปีพวกเขาเต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อผมแต่ในอังกฤษมันคงไม่ดีแน่ๆถ้าคุณย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อย้ายไปอยู่กับสโมสรคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลจากนั้นวันหนึ่ง gerrard เข้ามาหาผมและพูดว่าฟังนะผมอาจเคยเกือบที่ย้ายไปยังเรอัลมาดริดหรือทีมอื่นก็ได้แต่การตัดสินใจที่ดีที่สุดคือให้คุณอยู่ต่อและไม่ย้ายไปอาร์เซนอลเพราะมันจะไม่ทำให้คุณดีขึ้นเลยถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ต่อแล้วปีหน้าคุณจะได้ข้อเสนอจากสโมสรใหญ่ๆอย่าง barcelona เรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกจากนั้นคุณค่อยตัดสินใจแต่อย่าไปอาร์เซนอลเลยอยู่ต่ออีกสักฤดูกาลเถอะนั่นคือสิ่งที่เขาพูดกับผมและผมยอมรับคำพูดนั้นของเขาและไม่ย้ายไปอาร์เซนอล